เอาละครับผมอยู่ในเกม Farm Together EP ที่ 14 แล้วนะครับผม เปิดมาก็ฝนตกกันเลยทีเดียวเชียว EP นี้ผมก็จะมาทำการพวกแบบว่าเขาเรียกอะไรนะแบบ เนี่ยล้อมรั้วเนี่ย ต้องล้อมรั้วหมูซะหน่อย กันมันไม่ให้ไปแบบว่าไปเดินเล่นอะไรเงี้ย ล้อมเลย การเดินเล่นนะผม อันไหนดี เอานี้ไหม เอาที่มันมีประตูด้วยเนาะมันจะได้ดูเหมือนแบบ เป็นฟาร์มเอ้ยตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้ อยู่สุดท้ายเราก็ไม่ใช้ประตูอีกดี แล้วเราเปลี่ยนเป็นอันนี้ เพื่อความสวยงาม โอเค แล้วก็ผมก็จะมาทำการแบบว่าปลูกดอกไม้ไว้เยอะเพื่อแบบเวลามันมี เมื่อกี้ผมก็ได้ปลูกไปละ แต่ผมไม่ได้กดอัดผมก็เลยมาลองมากดอัดดูในตอนที่ผมปลูกตรงนี้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย เราจะมาดูกันว่าเราจะปลูกอะไรดี เราจะปลูกเป็นแถวเนี่ยเรียงไปเลย ดอกอะไรเราก็จำไม่ได้ด้วย เนี่ยปลูกต่อไปเลย เราปลูกถึง ดอกอะไรแล้วนะเดี๋ยวดูก่อนจำไม่ได้ ดอกอะไรนะ เดนเจียครับผมสีขาว ปลูกดอกเดนเจียไปแล้ว เราปลูกดอกกุหลาบญี่ปุ่นดีกว่า ตรงนี้ ง่ายๆแค่ ขุดลงไปก็ได้แล้ว หนึ่งต้น โอเค เอาตรงนี้ไปก่อนแล้วก็เอารถรดน้ำไป ตอนนี้คือดอกป๊อปปี้ของผม มีไหมเอ่ย มีอยู่แต่ว่ามันยังไม่เสร็จสักที ไม่เป็นไรเราเติมน้ำไปให้มันก่อน เหลือกี่ชั่วโมง โอ้1 ชั่วโมงเต็มแล้วผม อ้าว ไก่เราสามารถ อ้าวเราขายไข่ได้แล้ว โอเค เรามีเงินค่อนข้าง เยอะแล้ว เราจะมา เขาเรียกว่าอะไร เราจะมาทำการ ปลูกต้นไม้เพิ่มดีไหม จริงๆทุกต้นมันก็ควรปลูกอะเนาะ อันนี้คืออะไรไม่รู้เรายังไม่เคยปลูกเราปลูกเลย น้ำมันรถจะหมด ต้อง รีบทำ สบาย อันนี้เก็บได้แล้ว ไปแล้ว เก็บตังค์ ไปก่อน เดี๋ยวมี ไปเติมน้ำมัน เรามีต้นพวกนี้เยอะๆเพื่อแบบในอนาคตจะได้แบบเวลามีภารกิจอะไรมา เราจับได้เลย ต้นเราเยอะ ต้นเราเยอะ โอเค เอาไงดี เราคน แต่พวกนี้มันก็ทำเงินให้เราเยอะเนาะ เราจะได้ซื้ออาณาเขตเพิ่ม จะได้แบบโหทำยาวเลย ต้นไม้พวกนี้เดี๋ยวควรปลูกไว้นะ ต้นไม้พวกนี้ ไม่ต้องมาเสียเวลารดน้ำต้นไม้เก็บอย่างเดียว จะปลูกไว้เยอะเลย เนี่ยเดี๋ยวปลูกเนี่ยข้างๆเนี่ยปลูกให้หมด ตรงกลางนี่ทำเป็นถนนได้ไหมเนี่ย โอเค เราทำเป็นถนนได้ไหมร่องกลางเนี่ย ควรเนาะควร ไปถนนแล้วกัน เอ้าถนนอันนั้นที่เราเคยทำมันไปไหนแล้ว ที่มันเป็นลาดยาง ทางหินก็ได้ เราจะได้เก็บเร็วขึ้นหรือเปล่า นี่เรามาสุดเลย เราทำการอ้อมเพื่อประหยัดเวลา นี่ ปึ๊บ ถ้าบนนี้ทำได้นี่ทำแล้วเนี่ย ปลูกดอกลิลลี่ไว้เยอะเลย ไอ้ดอกป๊อปปี้ดิ ไม่ดอกลิลลี่ โอ้ไปชั่วโมงทั้งนั้น ถ้าเราเก็บได้ไหมล่ะข้างๆ เราไม่สามารถเก็บได้ เราแค่ทำให้มันเร็วขึ้นแค่นั้นเอง งั้นบนนี้ก็ควรมีดิ เพื่อเวลาเดินแบบตรงนี้จะได้แบบเร็วขึ้นไปถึงสวนนู้นอะไรเงี้ย จัดไป ถนนอีกแล้วนะผม เราทำการซื้อพวกร้าน ขายผลไม้ให้มากขึ้น โอ้ ทำทางเลี้ยวให้เลย ทางไปไอ้นี่ ทางไป นี่ แยก3ทางเลย โอ้ น้ำมันจะหมดแล้ว เร็วเร็วต้องเร็วที่สุดตรงเนี้ย ต้องทำให้เราเดินได้เร็วขึ้น โอ้ สบายตรงเนี้ย ปุ๊บ นี่ไง ไม่ต้องใช้ประตูหรอก นี้เพิ่มอีกสักล้านหนึ่งไป เอ้า ทำผิด เอ็กรีไซเคิล ไม่ใช่ ดิน คือทำรีไซเคิลดินเนี่ย ผลไม้ Z Z Z โอเค เพิ่มมาเป็น 4-5 ล้านละ เพื่อให้มัน นี่ขายได้เยอะขึ้น เก็บ โอ้ ช่วงนี้ฝนตก บาน บาน บอกเลยบาน ส่วนมันก็ต้องขยายอะเนาะ ตรงนี้ ต่อทาง น้ำมันรถใกล้หมดแล้ว โอ้ พอดีเลย เรียบร้อย ภารกิจสำเร็จ ว่าเราต้องควรแบบลงอันนี้ดีกว่า เราเน้นไปทางแบบต้นไม้ก็ดีเหมือนกันนะ ต้นไม้แล้วก็ดอกไม้อะไรเงี้ย แต่พวกนี้คือเน้นไว้ทำพวก มี ภารกิจอะไรมาก็จะได้มาไอ้นี่ มาขายมาอะไรกันไป โอ้ มันต้องปลูกตามฤดู เพราะว่าเราขี้เกียจปลูกหลายๆรอบ เพราะว่าเราไม่อยากจะปลูกมันหลายรอบ ดูก่อน โอ้ มีอะไรมาเข้ามาใหม่เต็มเลย อันนี้ซื้อได้แล้ว แปลว่าเรามีเหรียญเกียรติยศ2อันแล้ว เอ้ย เหรียญไอ้นี่ เหรียญเขาเรียกอะไร เหรียญที่เราเอาเวลมา เอ๊ะ เราจะมาซื้ออะไรนะ อ๋อ นี่ ปั๊มน้ำมัน ใช้2เลย ปั๊มน้ำมันมีสัก2อันน่าจะดีขึ้น ตั้งข้างกันเลย จะได้มาเอาตรงโซนนี้ทีเดียว เนี่ย เวลา น้ำมันจะได้ มันผลิตน้ำมันเร็วขึ้นใช่ไหม แต่มันเต็มเลยอะ ว่าเราต้องใช้ไง เราจะทำทางต่อ ทาง โอเค มาเร็ว มาเร็ว มาแล้ว มาแล้วสวนจ๋าเนี่ย นี่ไง แล้วตรงนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ น่าเสียดาย ต้องทำ อ้าว ทางไปทางบนอีกอะ เพื่อความเร็วในการเดินทุกช่องเลย เวลาเรามาเราจะได้เร็วขึ้นนะ นี่ไม่ต้องหรอก เปลือง เอาละ เก็บกวาดได้อีกแล้ว โอ้ ฤดู หนาวเหรอ หรือหิมะ น่าจะหนาว โอ้ย เยอะจัง แต่มันก็ควรปลูก เพราะมันเยอะอย่างนี้แหละ มันถึงจะดี โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็มาตรงนี้ โอ้ อันนี้ละ แดดออกละ ตรงนี้ทำอะไรดีอ่ะ โอ้ย ฝั่งนั้นก็ ต้องใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ โอ้ ต้องใช้ไปตั้ง200กว่าเพชรนั่นน่ะ โอ้ ตรงนี้สบายเลย วิ่งฉิวเลยอะ โอ้ ฝั่งนู้นมีกังหันลมด้วย โอ้ ต้องมีเพชรเยอะๆเลย นี่อยากทำเพชรเยอะๆเลยอะ เดี๋ยวผมต้องแบบแอบไปฟาร์มเพชรมาแล้วก็ เพื่อที่จะได้แบบมีให้ท่านผู้ชมได้แบบดูกันว่าเราจะได้ซื้อเพิ่มไปเลย เอ้า จะขายของ โอ้ยสบายเลยวิ่งเร็วเลยตอนเนี้ย นี่วิ่งเร็วแล้วปึ๊บไง นี่ขายของได้เร็วขึ้น โอเค ก็มาทำภารกิจวันนี้ก็แบบผ่านไปได้ด้วยดี เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆก่อน อ๋อ ลืมดูภารกิจ รายละเอียดภารกิจ ไม่มีเหรอ หัวผักกาด หน่อไม้ฝรั่ง ปาเทลัส โอ้ เอานี้ เอานี้เลย มันฝรั่ง ปลูกได้หรือยังแค่นั้นนะ เอ้า มันฝรั่งอยู่ไหน นี่เปล่า เออ ทำตามภารกิจไปเรื่อยๆ โอเค รดน้ำ เก็บก่อน เก็บก่อน เอ้ย เหมือนเรามีของที่จะขายได้แล้ว โอเคครับผม เอ้า โอเค มันหมดแล้ว แล้วก็อะไรนะ ต้นอัลมอนด์ เฮ้ย มีป่ะน่ะ ถ้าไม่มีเราก็ปลูกข้างนอก ที่เราบอกว่าเรายังไม่รู้จะไปทำอะไร เนี่ย แถวนี้ ต้นอัลมอนด์ แต่ปลูกเป็นต้นไม้ไงก็ดีกว่าอยู่แล้ว นี่ไง ต้นอัลมอนด์ การเรียกรถออกมาเพื่อให้มันไวขึ้น ปลูกแป๊บเดียวโตเลย ต้นไม้แบบ เป็นต้นไม้ชั้นดี ให้เป็นช่องสักหน่อยเพื่อให้มันมีทาง ตรงนี้ อ้าว โอ้โห เงินหมดแล้ว โอ้โห เงินเราหมดเร็วมาก โอเค งั้นในเมื่อเงินหมดก็ คงจะต้องจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผม สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ